สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งทางวัดป่ารักน้ำ บ้านจาน อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ได้จัดงานบุญอุทิศญาติ สรงน้ำพระธาตุบ่มรัก ไว้เป็นงานประจำปี ซึ่งศรัทธาสาธุชนจะได้มีโอกาสทำบุญอุทิศให้ญาติพี่น้อง สรงน้ำพระบรมรัตนเจดีย์ หรือพระธาตุบ่มรัก สรงน้ำพระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณในวันเดียวกัน นับเป็นประเพณีที่ทรงคุณค่า ควรค่าแก่การรักษาไว้ให้คงอยู่ตลอดไป ตอนเช้าเป็นพิธีใส่บาตรรอบองค์พระธาตุบ่มรัก ญาติโยมต่างทยอยมารอตั้งแต่เช้ามืด คณะสงฆ์หลายสิบรูปก็ได้เดินทางมาจากที่พำนักของท่านเอง เพื่อให้สาธุชนที่เดินทางมาได้ร่วมบุญกันทั่วหน้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อทุกฝ่ายพร้อมแล้ว พระสงฆ์ก็ออกรับบิณฑบาตรอบพระธาตุบ่มรัก สาธุชนทุกเพศทุกวัยที่เดินทางมาร่วมงาน บางคนได้กลับบ้านเพียงปีละครั้ง บางคนเดินทางมาจากต่างถิ่นที่ไกลแสนไกล แม้จะทำมากทำน้อย แต่กำลังบุญนั้นยิ่งใหญ่ด้วยแรงศรัทธา หลังจากพิธีตักบาตรเสร็จแล้ว ญาติโยมก็มาจัดเตรียมภัตตาหารรอถวายพระในศาลาหอฉัน เมื่อจัดเตรียมภัตตาหารเสร็จแล้ว ญาติโยมก็สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลห้า แล้วกล่าวคำถวายภัตตาหาร จากนั้นกล่าวคำแผ่เมตตา และถวายปัจจัยเครื่องไทยธรรมแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์ให้พรแล้วประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีทั้งหมด ญาติโยมจึงได้ร่วมกันนำภัตตาหารเข้าไปถวายแก่พระสงฆ์ เวลา สิบสี่นาฬิกา ชาวบ้านได้ตั้งขบวนเพื่อแห่พระแก้วจำลองรอบหมู่บ้าน พร้อมทั้งได้นำอาหารหวานคาวที่ญาติโยมนำมาทำบุญในตอนเช้า เช่น ข้าวจี่ ข้าวเกรียบ นม และขนม ไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุในหมู่บ้านนั้นๆด้วย เป็นความตั้งใจที่พระอาจารย์มหาอาจได้ทำมาตลอด และอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆในทุกๆปี สิ่งนี้ผู้รับก็ดีใจ ผู้ให้ก็มีความสุข เกิดเป็นบุญทั้งสองฝ่าย เมื่อแห่พระแก้วจำลองจนรอบหมู่บ้านแล้ว ก็แห่เข้ามาในวัดป่ารักน้ำ แล้วจึงมาแห่ดอกไม้บูชาพระธาตุบ่มรักอีกสามรอบ จากนั้นญาติโยมได้ขึ้นมารวมกันบนพระธาตุบ่มรัก รับฟังธรรมโอวาทจากพระอาจารย์มหาอาจ แล้วกล่าวคำถวายผ้าป่าพร้อมกัน พระสงฆ์นำพาญาติโยมกล่าวคำบูชาพระธาตุบ่มรักแล้วจึงให้พรแก่ญาติโยม พระอาจารย์มหาอาจได้สรงน้ำพระธาตุบ่มรักเป็นรูปแรกเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วญาติโยมเข้ามาสรงน้ำพระสงฆ์เป็นลำดับต่อมา บรรยากาศงานบุญอุทิศญาติสรงน้ำพระธาตุบ่มรักและวันสงกรานต์วันสุดท้ายเต็มไปด้วยความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำทั้งกายและใจ เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบท่ามกลางป่าไม้สายน้ำที่อยู่รายล้อมเป็นการแสดงให้เห็นอีกหนทางหนึ่งของความสุขก็คือความสงบนั่นเอง หลังจากสรงน้ำพระสงฆ์เสร็จแล้วญาติโยมก็สรงน้ำพระธาตุบ่มรักและกราบขอพรต่อพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บรรจุอยู่ในองค์พระธาตุบ่มรักแห่งนี้อีกด้วย